รายการค้าวันที่ 15 มกราคมนำฝากเช็คเลขที่ 4481234 ธนาคารกรุงไทย สาขาพระราม 4 ที่ได้รับจากกระทรวงศึกษาธิการ ฝากเข้าบัญชีออมทรัพย์ของบริษัท เลขที่บัญชี 081-2-79910-9 เราจะทำรายการที่ระบบเช็คและเงินฝากธนาคารนะคะ คลิกที่ Workflow ไปนำฝาก สมุดเงินฝากธนาคารเราจะแก้เป็น 002 นะคะ จะเป็นสมุดของบัญชีออมทรัพย์ค่ะ กดโอเค F3 เพิ่มนะคะ เปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ 15 มกราคม 59 นะคะ หมายเหตุค่ะ นำฝากเช็คธนาคารนะคะ ฝากเช็คจากกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็มาที่เลขที่เช็คนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เลขที่เช็ค 4481234 นะคะ ค่ะ แล้วก็ F10 บันทึกค่ะ จะเป็นเดบิตเงินฝากออมทรัพย์ 25,000 บาท เครดิตเช็ครับรอนำฝาก 25,000 บาท F10 บันทึกค่ะ ถ้าไม่ต้องการบันทึกต่อกด F7 ออกได้เลยนะคะ